โอ้เอาเชือกมา
โอ้ เชือกใหญ่กว่าหมูล่ะ
เอาไม้ได้แย่งเขา ไม้
อยู่ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ช่วยหัวดี
บาร์บี้บาร์บี้
เอาไม้แย่งนั่นไม้แย่งก้าแล้วก็ยิ้วไป
จะส่งทงเลย กะการส่งทง
ไม่
วนคนเดียวก็ยุ่งกันนี่
ยิงยิงได้ที่นี่เลยครับ
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยอาทอนนี้ทอนนี้ตั้งต้น
วิ่ง
ยิงมาจากโน่น
ยิงยิงตัวนี้
อ๋อ
ที่แบกไปไม่ได้เอาหมูไปเอาไม้ไปสร้างน้ำ วนคนเดียวก็ยุ่งเลย
ท่านไม้นั้น
ครับเดินไปก่อนก็ได้เดี๋ยวพวกนี้แบกไป
คือส่งทงเลยจากขาลาย
ออดออด
คือส่งคนก็ได้นี่ไป
ท่านเลยไหม แม่
ไม่หักเลย
สวยพอดีนะหมูนะ
ท่านละกาลักมา
หน้ายาก
แย่งกับกาลัก
อืม
แย่งอะไร
เอาไปน้ำนะ
รอยลูกยิงมาลูกแล้ว
ใครจะอยู่หน้าอยู่หลัง
ยิงง่ายเลยนะหมูนะ
เชื่อนะคนอื่นถือไม่ไม่แม่น
ฮะ
ที่หันหน้าทางโน้นเลย พนักงาน
โอ้ข้าวเหล่านมบ่ดีนั่นน่ะเหลือจุกเลย คุ้มเมื่อหมูนะเล่นเหลือนี่ดีง่ายจริง
อะไรคุณไรยิงเนี่ย